จะเป็นยังไงเมื่อสื่อใหญ่นำเสนอข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC ของโตเกียวมิวสิคทุกๆคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟ้าใสเกาะติดกระแส ตามที่หัวข้อข่าวเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไงเมื่อสื่อดังสื่อใหญ่นำเสนอข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบนี้ หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั้นได้เปิดบาร์โฮสอย่างเป็นทางการ ก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์คำอวยพร หรือสื่อต่างๆนะคะ หลายๆสื่อเลยก็มีการพูดถึงและอย่างสื่อใหญ่อย่างอีจันนะคะ ก็ได้ นำเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั้นไป ลงในเพจของอีจัน ซึ่ง สืบเนื่องมาจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั้นได้ไลฟ์สดเมื่อวันก่อนเกี่ยวกับเรื่องของ ฟินแลนด์ แล้วเพจอีจันก็นำไปลงตีข่าวนะคะ หัวข้อข่าวว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฟาดเดือดนอกใจมันเป็นที่สันดานไม่ได้อยู่ที่บาร์โฮส เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วยเลย เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าสันดานจะดีหรือเลวมันไม่ได้อยู่ที่ว่าที่ไหน มันไม่ได้อยู่ที่ว่าคนคนนั้นเป็นเพศไหน ไม่ได้อยู่ที่ว่าจะสวยจะหล่อจะอะไรยังไง แต่มันอยู่ที่สันดานล้วนๆเลยค่ะ ซึ่งเรื่องราวมันก็มีที่มาที่ไปแหละ ตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กำลังไลฟ์สดอยู่ และได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ แต่ถ้าฟ้าพูดไปมันก็ไม่เห็นภาพ เพราะฉะนั้นเราไปดูคลิปสั้นๆในช่วงนั้นกันค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องผิดศีลธรรม ไม่ใช่เรื่องแย่ เพราะถ้ามันแย่มันคงเปิดไม่ได้ เพราะที่นี่เปิดแบบสาธารณะ ทุกคนเข้าได้ อายุ 20 ปีขึ้นไป มันเป็นงาน entertain แล้วเด็กน้อยที่เราเอามานี่ ข่อยครับ คือยังคนจังข่อย เว้าน้ำลูกค้าเป็น เอาใจลูกค้าเก่ง แต่ย้ำว่า บาร์โฮสไม่ได้เป็นสถานที่ก่อเกิดความแตกแยกของครอบครัว แต่สันดานของคนนั่นคือสิ่งที่ก่อให้เกิดความแตกแยกของครอบครัว เพราะแล้วใครที่จะมาคอมเมนต์ว่าฟินคลับเป็นที่ จุดเริ่มต้นของการแตกหักครอบครัวหยุด ต่อให้คุณไม่ได้มาเที่ยวฟินคลับ สันดานไม่ดีมันก็เป็นเหมือนเดิม อันนี้พูดก่อน
กลับมาอีกครั้งแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ได้ฟังคลิปสั้นๆที่บอสบิ๊กนะคะ ได้พูดในไลฟ์สด และนั่นแหละค่ะ เป็นที่มาที่เพจอีจันได้นำเรื่องราวนั้นไปลงกัน ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะหรือบอสบิ๊กนี่แหละได้พูดดักคอพวกที่จะมาแซะเรื่องนี้ไว้ก่อนแต่จริงๆแล้วอ่ะตั้งแต่ที่มีโครงการจะเปิดฟินคลับจนกระทั่งมีการทดลองเปิดแล้วมีการเปิดอย่างเป็นทางการมันก็จะมีไอ้พวกข้อความแบบนี้ละค่ะแซะอยู่ร่ำไปว่าเป็นที่ไม่ดีเป็นที่อโคจรเป็นที่มั่วสุมอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้พูดถูกตรงเป๊ะทุกอย่างเลยค่ะว่าคือคนถ้ามันจะนอกใจหรือมันจะนิสัยไม่ดีมันจะอะไรไม่ดีมันอยู่ที่สันดานล้วนๆค่ะไม่ได้อยู่ที่บาร์โฮสหรือไม่ได้อยู่ที่สถานที่ใดๆเลย ถ้าคนคนนั้นมันอยากจะนอกใจมันก็คือนอกใจค่ะแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศไม่ได้ขึ้นอยู่กับ สีผิวรูปร่างหน้าตาด้วยอยู่ที่สันดานล้วนๆคนจะดีคนจะเลวมันวัดกันไม่ได้ว่าคนสวยจะเป็นคนดีคนหล่อจะเป็นคนดีผู้ชายจะเป็นคนไม่ดีผู้หญิงจะเป็นคนดีวัดกันไม่ได้ค่ะเพราะว่าสันดานใครก็สันดานมันถ้าสันดานดีมันก็จะทำแต่สิ่งดีๆแต่ถ้าเกิดว่าคนมันจะสันดานเลวอ่ะมันไม่ได้การันตีหรอกค่ะว่าจะเป็นคนมั่งมีคนยากจนหรือจะเป็นสถานที่ใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นบาร์โฮส ก็ไม่ได้มีแค่ฟินคลับเพียงอย่างเดียวมันมีเยอะแยะมากมายเลยในประเทศไทยเราอันนี้พูดถึงแค่ประเทศไทยนะมันมีเยอะแยะมากมายเลยดังนั้นถ้าเกิดว่า มันจะมีทั้งคนดีหรือคนไม่ดีหรืออะไรมันก็ไม่สามารถที่จะ ไปชี้เฉพาะได้ว่าอ๋อมันเพราะว่าสถานที่นี้แหละทำให้คนไม่ดี ไปดูสิคะ เดินห้างกันยังเจอคนเลวเลยเพราะฉะนั้น ที่บาร์โฮสมันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีมันอยู่ที่สันดานพกกันไปแล้ว และก็อีกอย่างหนึ่งอย่างการ จะนอกใจอ่ะไปดูสิคะข่าวให้พลึบพลับกันอยู่ตามสื่อต่างๆตามรายการต่างๆที่นอกใจกันเป็นทั้งศิลปินเป็นทั้งข้าราชการเป็นทั้งอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆนานาไม่เห็นจะมีระบุเลยว่าเป็นจากบาร์โฮสเห็นไหมคะดังนั้นไอการนอกใจกันมันอย่ามา ชี้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นสถานที่บันเทิงแล้วมันจะมีคนนอกใจกันแล้วสถานที่ทำงานไม่มีเหรอ <laughs> นั่นแหละค่ะตัวดีเลยสถานที่ทำงานน่ะเพราะฉะนั้น ความ ที่ไม่ชอบหรือความอิจฉาอะไรต่างๆนานาอย่างคนที่อิจฉาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงความสำเร็จของเขาเนี่ยแล้วมันทนไม่ได้เนื้อตัวมันสั่นมันจะต้องหาอะไรมา discredit เขาเนี่ย พอดีกับที่เขาเปิดสถานบันเทิงคือบาร์โฮสเอาแหละนี่แหละได้ทีเลยก็เลยใส่ไฟให้กับคนที่เขายัง ไม่ได้รู้จักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากนักหรือไม่ได้เป็น FC หรือคนฝั่งเดียวกันที่รู้สึกไม่ชอบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาเลยใส่ไฟมันไปเลยว่านี่แหละสถานที่ไม่ดีมามั่วสุมทำให้คนแบบ ยุยงให้คนนอกใจกันมา ซึ่งไปดูสิคะตามสถานที่ต่างๆคนนอกใจกันเพียบไปดูตามรายการเลยรายการหลายๆรายการดังๆเลยที่เรื่องผัวผัวเมียเมียกันนะเรื่องนอกใจกันคบซ้อนกันอะไรต่างๆนานายังข่าวดังเนี่ยอยู่ทุกวันเลยเพราะฉะนั้นไม่เห็นจะต้องมาระบุเลยว่าอุ๊ยบาร์โฮสเนี่ย มารวมให้คนนอกใจกันถ้าคนมันไม่รักดีอะยังไงมันก็นอกใจค่ะหรือถ้าคนหมดรักกันไปแล้วยังไงพอไปเจอคนที่เข้าใจกว่ามันก็นอกใจอยู่ดีมันไม่จำเป็นจะต้องมา รวมคนนอกใจอยู่ที่ฟินคลับเลยค่ะเพราะว่าทุกที่สามารถมีทั้งคนที่รักจริงและมีทั้งคนที่นอกใจได้หมดเลยถ้าเกิดว่ายินดีกับความสำเร็จเขาไม่ได้ก็ปิดหูแล้วก็ปิดตาซะมันจะได้ไม่เห็นแล้วก็จะได้ไม่ได้ยินถึงความสำเร็จของเขาจะได้ไม่เห็นความมั่งคั่งความร่ำรวยความปังความเด่นความดังของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือปิดหูมันซะ จะได้ไม่ต้องได้ยินเรื่องราวที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เห็นไหมแค่นี้เอง ไม่ต้องไปโทษที่เขาค่ะโทษที่ตัวพวกคุณเองเลยพวกบรรดาแอนตี้พวกบรรดาตัวขี้อิจฉาต่างๆเกิดมาทั้งทีไม่อยากจะเป็นพระเอกนางเอกกับเขาบ้างเลยคะทำไมถึง เฉพาะเจาะจงจะเป็นตัวอิจฉาให้ได้เลยแล้วอิจฉาใครไม่อิจฉามาอิจฉาคนที่เขาขยันทำมาหากิน ตั้งแต่วันที่พวกคุณเริ่มอิจฉาเขาเริ่มต่อต้านเริ่มมาแอนตี้ใส่ไฟเขาเนี่ยลองดูว่าชีวิตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับชีวิตพวกคุณพวกตัวอิจฉาต่างๆชีวิตใครก้าวหน้ามากกว่ากันเขากำลังเดินไปในเส้นทางกำลังจะทำโรงพยาบาลกันแล้วแต่พวกคุณยังเดินถอยหลังกันอยู่เลยยังมานั่ง discredit ยังมานั่งอิจฉาเขาอยู่เลย เอาเป็นว่าพวกคุณที่มาจะใส่ไฟเขาว่า อย่างบาร์โฮสจะเป็นสถานที่ไม่ดีอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆนานาเพราะว่าเอาเวลาไปทำให้ชีวิตพวกคุณมันดีขึ้นดีกว่า ไม่ดีเท่าเขาแต่อย่างน้อยๆก็ให้มีการพัฒนาขึ้น อย่าให้แบบว่าถดถอยถอยหลังลงไปมากกว่านี้ หวังว่าปีหน้าพวกคุณจะเลิกแซะเลิกอิจฉาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้แล้ว นะ เอาเวลาไปทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นดีกว่านะคะ เอาเป็นว่า ขอมายืนยันอีกครั้งหนึ่งอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกค่ะ ว่าคนจะดีจะเลวจะนอกใจหรือจะรักจริงทุกๆอย่าง มันอยู่ที่ตัวคนคนนั้น จะเลวก็อยู่ที่สันดานตัวเอง จะดีก็อยู่ที่ความประพฤติของตัวเอง การใฝ่ดี การรักดี คนจะเลว ถ้าสันดานมันเลว เลวมาจากเบื้องลึกของตัวเอง ก็อย่ามาโทษสถานที่ใดๆเลยค่ะ ว่าสถานที่นั้นทำให้ฉันเลว ถ้ารู้แล้วว่ามันเลว แล้วจะไปทำไม รู้แล้วว่าคนนี้เป็นเพื่อนไม่ดีจะไปคบทำไม ดังนั้นนะคะ จะดีจะเลวจะชั่วจะตัวดำจะอะไรต่างๆนั่นนะ มันขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลคนนั้นล่ะค่ะ เอาเป็นว่าพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า